ยังไม่ได้แช่เลย ข้าวต้มทำข้าวต้ม ธัญพืชสำหรับที่ ทำข้าวต้ม ตอนเช้า ถ้ามันไม่แช่นะ ข้าวสามสีสี่สีห้าสีนะ มันไม่อ่อนเลยนะ เวลาเอาไปมันไม่มีอะไรนะ มันไม่เปื่อยเนาะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ลืมแช่ ตัวนี้ก็ลืมแช่เหมือนกัน ไอ้นี่เสร็จก็ไปแช่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีสุกเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ นี่ก็รอ ทีนี้ก็เสร็จหมดทุกอันแล้ว เกร็บเกร็บเกร็บ ขอบคุณตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ข้าวโพด เอาสวัสดีค่ะย่าลินขอบคุณค่ะว่าตู่ทำอะไรทำไม่ ตัวเอาไม่ใช่เต้าส่วนค่ะ ตัวเอา ข้าวโพดสาคู แล้วต้มข้าวโพดให้สุกเนาะ ต้มข้าวโพดให้สุกนะคะ แล้วต้มข้าวโพดให้สุกแล้วก็